ถึงมันฟู
ถึงก็ได้ เอาลองใส่เบิ่งตุ้ม ไม่เวียดสิใส่
โอ้ ปลา โอ้ ลงมาเบิ่งนี่ ปลาดุกตัวใหญ่น่ะ
เตี้ย มีปลาดุกตำตัดขาน้ำเตี้ย ใส่ตุ้มกุ้ง
เขาให้ถึงดินบ่นาย
ถึงก็ได้ บ่ถึงก็ได้ ใส่โลด
ทำนี่ละ
เอาส่ำนั่นละ
ทำนี่ละ
เอาลองเบิ่ง ได้กินจักยุบหนึ่ง จักถ้วยกับแป้งน้อยนี่ก็เอา
ตัวนึง
ทั้งอีกอันหนึ่ง ตุ้ม
ใส่นั่นมันน่ะ หลักมันน่ะ
หลักมันน่ะ หลักนี่ก็ได้นี่ นี่
ใส่หลัก
นี่หลักน้อยๆ เนี่ย เออ เอาโลดสามสี่อัน
มา
ใส่กุ้ง เห็นเขาใส่มันคือถืกอยู่ อันนี้เหยื่อปลาดุกเนาะ บ่ได้เหยื่อปรุงเด้
เขาต้องปรุงใส่นั่นตัว
เขาบอกว่าเหยื่อปรุงมันจั่งสิถืกดี อันนี้บ่ได้ปรุงมันละ อ้าว
แข็งบ่ได้ไหน
มันบ่ท่วมปากตัวนั้นพอ แข็งบ่ได้ บ่แข็งบ่ได้
เขาสอดไม้ลงเลยล่ะ
เอาส่ำนั่นละ เออ ส่ำนั่นละ
เดี๋ยวสวดไหม แข็งอยู่ทางนี้ ก็ต้อง
ได้วะ ได้แล้วละ
ก็ต้องใส่หำดิ
ใส่หำติ เดี๋ยวมื้อหลังจั่งปรุง อันนี้ลองเบิ่ง อันนี้เป็นการเทส อันนี้อีกอันหนึ่ง
ต้องใส่หำใส่ปลาแดก หำใส่กำหนึ่งนี่ ไปใส่ผุนสองอันหลัง
ไปทางพุ่นแต่ ว่าแต่ไม้พอพยุงมันก็ได้ ไม้น้อยๆ นี่แหละเนี่ย นี่แหละ สองอันนี่แหละ
ต้องตำปลาแดกเนี่ย ต้องตำปลาแดก
เหยื่อปรุงเลยนะ
เออ
ปรุงเหยื่อ
ใส่ปลาแดก ปลาแดกหำ
ใส่กะปิก็ได้ ปลาแดกก็ได้ เออ สามอย่างเนาะ
ขั่วซะกันตัว
มื้อหลังเจ้าลองมาใส่เบิ่งเด้อ สามอย่าง
มันใส่ดีขึ้นหลัง เอาปลาแดกใส่ ตัวบ่ใส่ปลาแดกเนี่ย
บ่ หัวอาหารอย่างเดียวก็ได้
โอ้ย ใส่ปลาแดกเลย ปลาแดกมันก็กินมันเหม็น มันก็กินเหม็น มันกินเลยดิ ปลาตัวพวกนี้หลาย ปลาดุกเนี่ยมันอยากสาว
ปลาดุกมันมาตั้งแต่ไส แต่มันก็บ่กินปลาอื่นดอก ปลาดุกนั่นน่ะ
มันกินกุ้งนี่แหละ
กุ้งนี่ว่าแต่เฮาซื้อปลามาปล่อยเฮ็ดจั่งใดก็บ่สูญพันธุ์ เพราะว่ามันมานำปลานั่นล่ะ แหม ตัวนี้หมอเจาะ ตัวนี้หมอเจาะแฮงตัวนี้
ตัวนี้ล่ะ มันอยู่
ตัวนี้คือละตัวนี้
มันต้องเหม็นๆ กินๆ เหม็นๆ
เนี่ยปรุงกันนะ เดี๋ยวมื้ออื่นยังว่ากันใหม่
เอาห้ำจักหน่อย จักกำตัว ห้ำเขา ใส่ห้ำคิ้วๆ ตัว
ห้ำขนาด มีฮูปลาไหลเนี่ยบ่
ต้องหายังเด็ดอยู่ ไปกลางด่านเราแหมาก่อน เอาแหมาไป
เอ้า ฮูปลาไหลตัวนี้
แม่นบ่
แม่นตัวนี้พ่อ แม่นบ่ เดี๋ยวผมจะเอาเบ็ดมาใส่
เบิ่ง ของ
แม่นบ่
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 จับ ใส่ปลาไหลนี่ต้องนั่งเฝ้ารถ
<coughs> นั่งเฝ้าเลยเดี๋ยว เดี๋ยวผมใส่ข้าวเดียว
ใส่หอมเศร้าเลยเนาะ
เอาลงไปอีกครับ ลงเล็กหน่อยนึง เออ ลงเล็กหน่อยนึง เออ นี่คือละ คือละ เอา เสร็จภารกิจ ไว้เวท